สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวก็คือตอนแรกกะว่าจะไม่ทำ คลิปหรืออะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ การในช่องเนี้ย แต่ก็อดไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเรื่องมันนานแล้วใช่ไหมคะ ก็กะว่าจะแบบเป็นช่องที่สำหรับดูดวงอย่างเดียว หรือว่าทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยแบบในเมื่อเรื่องราวของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไม่หยุดสักทีนะคะ ก็หลายเดือนแล้ว ก็มาพูดในช่องของตัวเองด้วย เพราะว่าทำลงในคลิป TikTok อะค่ะ ก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่า TikTok จะได้แค่นาทีเดียวใช่ไหมคะ มันก็มีเพิ่มเป็น 3 นาทีแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปเพิ่มตรงไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูด ในช่องของ YouTube ของตัวเองด้วยเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องราวของการปฎิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์รู้สึกจะมาพูดเยอะมาก แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ คือคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ หลายๆคนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ หรือว่าราชวงศ์หรือประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่นัก หรือว่ามีความรู้แหละ แต่ว่า ก็ยังคงแบบ สนับสนุนเพราะว่ามีผลประโยชน์ ก็มี แล้วก็บางคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างที่เคยเจอเด็กๆใน TikTok นะคะ ก็เข้าใจทุกอย่างผิดไปประเด็นไปหมดเลย ก็เลย อันนี้แวะมาพูดจากความรู้สึกนะ เป็นความรู้ที่มีอยู่นะคะ ไม่ได้แบบเป็นความรู้ใหม่หรืออะไรนะคะ คือเป็นความรู้ที่มีอยู่ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดลึกลงไปอีกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้มีบังเอิญมาดูคลิปนี้ แล้วอยากจะดูคลิปดูดวงของ Theptidapayakorn ต่อก็ดูได้นะคะ ดิฉันเป็นหมอดูนะคะ Theptidapayakorn หรือถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะ เขาเรียกว่า ต้องการที่จะดูดวงก็ยังคงมีอยู่นะคะ ก็เอาไว้สำหรับสนับสนุนช่องนะคะ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็มีโปรดูดวงนะคะ 299 บาทต่อคำถาม 6 ข้อทาง LINE ID นะคะ ก็แอด LINE ID มาได้ หรือต้องการดูดวงส่วนตัว หรือดูดวงทางโทรศัพท์ เราก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็เงินก็ยังคงเอามาทำสนับสนุนช่อง แล้วก็ยังคงทำในเรื่องราวของการกุศลต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะ วิชาชีพตัวเองนะคะ แล้วก็ใครอยากที่จะแบบซื้อเครื่องประดับก็ยังมีอยู่ยังทำงานอยู่ค่ะนะคะ ส่วนงานในเรื่องราว <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจตัวเองยังทำได้น้อยนะคะ ช่วงนี้มาทำเรื่องของ การพูดเรื่องความจงรักภักดีของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะว่าตัวเองบรรพบุรุษก็มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์หลายพระองค์หลายรัชสมัยนะคะวันนี้นะคะเราก็พูดเรื่องปฏิรูป ทำไมถึงเชื่อว่าการปฏิรูปจะนำมาซึ่งการล้มล้างสถาบันนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้แล้วค่ะว่า ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดมาจนโตบัดนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยก็เพิ่งจะเคยได้ยินว่าให้มีการปฏิรูป มีคนหลายๆคนออกมาพูดว่า ปฏิรูปเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่การล้มล้าง ไปดูในพจนานุกรมสิ ปฏิรูปแปลว่าการซ่อมแซมให้ดีขึ้น ขอโทษนะคะ คำว่าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกใบนี้ จนกระทั่งดิฉันได้ยินคำนี้นะคะ เมื่อเอามาใช้ในข้อเรียกร้อง ปฏิรูปในพจนานุกรมเนี่ยเขาเอาไว้ปฏิรูปวัด ปฏิรูปโบราณสถาน ปฏิรูปเรื่องราวของสิ่งที่เป็นแบบ โบราณสถานที่ยังคงมีอยู่ปฏิรูปคือซ่อมแซมสิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยแล้วให้เหมือนกับของเดิม แต่ว่าซ่อมแซมใหม่เช่น อันนี้อาจจะหักอาจจะพัง แต่ดิฉันไม่เคยได้ยินเรื่องของการปฏิรูปสถาบันมาก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือคำใหม่ ดังนั้นเวลาคุณหาคำเนี่ย คุณจะต้องหาคำทั้งหมด ไม่ใช่ตัดคำออกไปเหมือนกับห้วยขวางเนี่ยค่ะ คุณจะไปหาคำว่าห้วยคำหนึ่งแล้วขวางคำหนึ่งไม่ได้ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์คุณก็ต้องหาทั้งคำเลยนะคะ ดังนั้นการยกเรื่องราวของพจนานุกรมมาเหมือนกับการโต้วาทีนี่ไม่จริงเลยนะคะ ปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้าง จะไม่ใช่ได้ยังไงคะ เพราะว่าในข้อเรียกร้องนะคะ ก็จะมีในเรื่องราวของให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยขึ้นสู่ศาลได้ การขึ้นสู่ศาลอย่างที่เคยเกิดแล้วค่ะ ที่กรุงปารีสนะคะ เรื่องราวของพระเจ้าหลุยส์แล้วก็พระนางมารีอังโตเนตนะคะ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ตุลาการก็ได้ตัดสินประหารชีวิตไปนะคะ ทั้งสองพระองค์ ทั้งที่ ทั้งสองพระองค์ไม่ได้โต้แย้งอะไร เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ถึงเรื่องราวจะเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วบอกเนี่ยเป็นเรื่องราวของยุคปัจจุบัน กระบวนการทั้งหมดที่เกิดข้อเรียกร้องนี่ก็คืออ้างอิงจากของเดิมนั่นแหละค่ะ คือก็เหมือนกับที่กรุงปารีสนะคะ ถ้าหากว่าคุณจะบอกว่าสถาบันกษัตริย์ช่วงนี้เนี่ย คุณต้องการตรวจสอบอย่างงู้นอย่างนี้ คุณเห็น fake news ที่เกิดขึ้นไหมคะ fake news ข่าวปลอมหรือการใส่ร้ายสถาบันมีมาก พอเราไปอ่านประวัติช่วงนี้กลับไปอ่านประวัติศาสตร์นะคะ ต้องมีการใส่ร้ายกันมาตั้งแต่ปี 2475 แล้วค่ะ ก็ปี 2475 เนี่ยคุณปู่อยู่นะคะ เป็นคนรับโทรเลขแล้วกราบทูลรัชกาลที่ 7 ว่าเกิดการปฏิวัติ แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าจับเชื้อพระวงศ์เป็นองค์ประกันอยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม รวมไปถึงนะคะ มีการจับเด็กนักเรียนสวนกุหลาบไว้เป็นตัวประกันด้วยนะคะ ก็คือมีเชื้อพระวงศ์เยอะนะคะ เอารถถังเข้าไปในโรงเรียนเลยนะคะ ก็คือจะบอกว่า กระบวนการทั้งหมดข้อเรียกร้องจะ 10 ข้อหรือ 12 ข้อหรืออะไรที่เติมกันเข้าไปอะค่ะ มันล่อลวงให้ล้มล้างแน่นอนนะคะ คือไม่มีการอภัยโทษ แล้วก็ไม่มีโครงการพระราชดำริ ดังนั้นก็คือจะได้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยคือการล้มล้างนะคะ แล้วก็ หลายๆคนที่ออกมาต่อสู้เนี่ยแล้วก็ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยดิฉันไม่เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยเลยค่ะ จริงๆรูปแบบหรืออะไรทั้งหมดที่คนเขาบอกว่าเนี่ยเรามีรูปแบบเดิมๆแล้วทำให้การพัฒนาประเทศของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยไม่แบบเป็นไปแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยขอถามนิดนึงค่ะการพัฒนาประเทศเนี่ย เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เหรอคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมเหรอคะ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขายังคงรูปแบบเดิมๆเวลาที่คุณไปเที่ยวฝรั่งเศสเขาขายอะไรคะเขาขายพระราชวังแวร์ซายให้คุณไปเที่ยวเขาขายความเป็นหลุยความเป็นแบบเขาเรียกว่า แวร์ซาย พระนางมารีแองโตเนตถูกกลับมาอยู่ในวงการแฟชั่นและกลายเป็นไอดอลของวงการแฟชั่น ซึ่งทำให้แบบรูปแบบของฝรั่งเศสเนี่ย เราไปถึงเราไปหาอะไรคะเราไปหาประชาธิปไตยหรือเปล่าคะไม่ใช่เราไปหาความหรูหราแห่งแวร์ซายแล้วก็เวลาที่เราคิดถึงฝรั่งเศสเราคิดถึงภาพลักษณ์ของ พระราชวงศ์ที่แบบหรูหรา เวลาที่มาดอนน่าแสดงคอนเสิร์ตก็จะเป็นในรูปแบบของโวกเห็นไหมคะ พูดง่ายๆก็คือว่าการที่เราจะขายการท่องเที่ยวเราต้องขายความเป็นวังความเป็นวัดความเป็นเขาเรียกว่าโบราณสถานซึ่งประวัติศาสตร์ไทยของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดแล้วเราจะล้มล้างไปเพื่ออะไรคะปฏิรูปทำให้ดีขึ้น คุณรู้ได้ยังไงคะว่าปฏิรูปจะทำให้ดีขึ้นก็ในเมื่อในโลกใบนี้หรือว่าในประวัติศาสตร์ของชาติไทยยังไม่เคยมีการปฏิรูปเลย แม้กระทั่งในต่างประเทศเองนะคะทุกประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่เคยปฏิรูปเลยค่ะ คุณเชื่อไหมคะ ว่าไม่มีการปฏิรูปดังนั้นนะคะคุณจะบอกว่าเอ้ยปฏิรูปทำไม่ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันไม่จริงอะค่ะ แล้วก็เท่าที่เคยอ่านประวัติศาสตร์มานะคะ การที่เราจะปฏิรูปจริงๆนะคะคือหมายความว่าไปซ่อมแซมวัดหรือไปซ่อมแซมโบสถ์ เราต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะไม่ใช่อยู่ดีไปตามช่างรับเหมามาแล้วแบบทำเลยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยนะคะ แล้วก็คนที่บอกว่าเนี่ยฉันต้องการจะแบบปฏิรูปคุณก็ต้องทำให้เป็นรูปธรรมนะคะเช่นล่ารายชื่อเขียนข้อเรียกร้องแล้วก็เซ็นชื่ออย่างที่บอกนะคะว่าการปฏิรูปคือการล่อลวงให้เกิดการล้มล้างและเมื่อล่อลวงให้เกิดการล้มล้างคนที่ไปสนับสนุนเรื่องราวเหล่านี้จัดว่าเป็นกบฏนะคะ จัดว่าเป็นกบฏแผ่นดินนะคะ เพราะว่าการที่ เอาคำหรูๆแน่นอนคำนี้จะต้องเป็นผู้ใหญ่คิด แล้วก็วงการล้มเจ้านี่มีจริงค่ะ ก็มีมาตั้งนานแล้ว เคยเห็นจริงๆนะเมื่อ10 ปีก่อนนะเห็นจริงๆ เห็นตัวเป็นๆเห็นพูดคุยเลย ไม่ได้บอกว่าเราทำค่ะ คือเผอิญว่าเคยอยู่ในตึกที่แบบมีกิจกรรมของกลุ่มการเมือง แล้วมีกลุ่มล้มเจ้าเข้ามาในกลุ่มการเมืองด้วย จะบอกว่ากลุ่มล้มเจ้ามีอยู่ในทุกการเมืองนะคะ มีทุกสีเสื้อทำเนียนกริบเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถแสดงตัวออกมาได้ว่าเขาต้องการที่จะล้มสถาบัน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ ดูแล้วเนี่ยรู้เลยว่าล้ม เขาก็จะอยู่ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนี่แหละ แล้วเขาก็มาอิงการเมือง เพราะตัวเขาไม่มีทุน ไม่มีทรัพยากร ไม่มีกำลังทรัพย์ ในการที่จะมาจัดตั้งคนแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเขาก็ต้องไปล่อหลอกนะคะ นักการเมือง ล่อหลอกเศรษฐีที่อยากจะแบบ ได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ เราก็มาเพื่อที่จะทำการนะคะ ล้มล้างสถาบันนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนพวกนี้จะเก่งในเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในสมัยก่อน 2475 ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เขาก็ได้ทำข่าวลือเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ในแง่ลบมาแล้ว เวลาที่คุณบอกว่าลองไปอ่านประวัติศาสตร์ดีๆ มันจะมีประวัติศาสตร์ของพวกล้มเจ้าใส่ร้ายอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่แล้วค่ะ คือคนพวกนี้เนี่ย รัชกาลที่ 7 เคยถามกลุ่มคนพวกนี้ว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เคยตรัสถามนะคะ คนพวกนี้ก็จะตอบว่าก็คนกลุ่มคณะราษฎรนั่นแหละค่ะ เขาต้องการชนะ ดังนั้นเขาจะแพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้ไม่ได้เขาจะเป็นกบฏ แล้วเขาก็ต้องการชนะ ดังนั้นวิธีการที่จะชนะก็คือ พยายามทำข่าว แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่จะแบบชนะ คือกล่าวร้ายว่าร้ายสถาบันกษัตริย์ ทั้งที่กลุ่มคณะราษฎรกลุ่มนี้นะคะ ก็ ปี 2475 นะคะ ก็คือกลุ่มที่ได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศจากทุนพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ระลึกมั้งคะ คิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันสำคัญกว่า ก็เลยกระทำการสิ่งนี้ ช่วงนั้นก็จะอยู่ในภาวะของความวุ่นวายของประเทศอยู่พอสมควร แล้วพอมาปีนี้นะคะ ก็มีคณะราษฎรเกิดขึ้นใหม่ แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูแล้ว การกระทำหรืออะไรเนี่ย เป็นการยืมชื่อมาใช้มากกว่า ยังไม่อยู่ในภาวะที่เรียกว่า เขาเรียกว่า เก่งเต็มที่อ่ะ ส่วนคณะราษฎรปี 2475 ถ้าคุณดูย้อนอดีตไป คุณจะเห็นว่าเป็นการยึดอำนาจที่ใช้คนหยิบมือเดียว แต่ใช้กลยุทธ์ จะจัดว่าแยบยลไหมถ้าเป็นยุคนี้ก็ดูแล้วไม่ได้แยบยลนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆเพราะคนสมัยก่อนเขาไม่รู้จักหรอกค่ะประชาธิปไตยคืออะไรเขารู้แต่ว่าเขาอยู่กับพระมหากษัตริย์มาตลอดแล้วเกิดความร่มเย็นเป็นสุขเขาไม่รู้หรอกค่ะแม้กระทั่งทหารที่เดินไปร้องตะโกนชัยโยชัยโยชัยโยตอนที่ยึดอำนาจได้สำเร็จทหารเหล่านั้นก็ไม่รู้นะคะว่ายึดอะไรอะไรยังไง รู้แต่ว่าทำให้ดีขึ้นรู้แค่นี้ค่ะจริงๆบางทีเนี่ยความจริงอาจจะมีอยู่ด้านเดียว คือสู้ให้ชนะก่อน เนี่ยที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ตอนที่ยึดอำนาจตอนช่วงปี 2475 มีราษฎรธรรมดานะคะแต่งเป็นชุดทหารด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปยึดอำนาจก็เหมือนกับดูแล้วเหมือนเป็นกองกำลังเยอะๆแต่จริงๆมีประชาชนที่แต่งชุดเลียนแบบทหารด้วยไม่มีอาวุธนะคะแต่ว่าเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างเนี่ย พอมาถึงปีนี้เนี่ยสื่อโซเชียลเยอะแล้วคนก็ไม่ได้สนใจอ่านหนังสือคนไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์ในแง่มุมที่แท้จริงความคิดคนไม่ได้ซับซ้อนดังนั้นการทำสื่อโซเชียล fake news เข้าไปเยอะๆๆๆๆมันก็จะทำให้คนเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเฮ้ยเชื่อพอเชื่อเสร็จก็ออกมาเรียกร้องโดยมากก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่อะค่ะแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นกระแส ถ้ากระแสลงฟุบ เขาก็ไม่สนใจแล้วก็เหมือนเกมอะค่ะถ้าเกิดว่า เกมเนี่ยเราจะสนใจเล่นอยู่ประมาณสัก 2-3 เดือนเดือนที่4เดือนที่5ถ้าเกมไม่สนุกเกมมันก็วนอยู่แค่นี้เขาก็จะไม่สนใจเล่นแล้วทำไมถึงได้บอกว่า เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้มีความมุ่งมั่นในการที่จะล้มล้างสถาบันเพราะคนเหล่านั้นเขาไม่รู้ไงคะ ว่าสิ่งนี้เรียกว่าการล้มล้างเพราะเขาเกิดมาเขาไม่เคยเห็นคนล้มเจ้าบางคนก็มาเถียงนะคะว่าคนล้มเจ้าไม่มีดิฉันเคยเจอมาแล้วค่ะคนพวกนี้ก็จะซุกซ่อนมาคนพวกนี้จะไม่เจอคดีนะคะเขาจะแอบอยู่เบื้องหลังแล้วเขาก็จะส่งหน่วยหน้าไปตายมั่งส่งจริงนะส่งไปตายก็มีนะคือแบบ ปั่นกระแสให้สุดโต่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบส่งไปตายมั่งส่งไปแบบทำให้เกิดเขาเรียกว่าความผิดเพี้ยนในสังคม คนพวกนี้เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขากำลังจะทำสำเร็จเมื่อ10 ปีก่อนเขาคิดว่าเขาทำสำเร็จ นะแล้วพอผ่านมาเรื่อยๆพอมาปีนี้เขาก็มาปลุกปั่นเขาก็คิดว่าเขาทำสำเร็จเพราะเขาไม่เคยมาม็อบเขาไม่เคยลงถนนเขาไม่เคยทำอะไรเสี่ยงๆเขาจะอยู่เบื้องหลังและสนับสนุนก็ดีปีนี้เปิดหน้ากันมาเยอะเลยนะคะก็ดีมากจะบอกว่า คนจงรักภักดีเยอะ เยอะแล้วเป็นพลังที่แบบมีประสิทธิภาพมากเพราะว่าเราเคยต่อสู้ร่วมกันมาแล้วแล้วก็ตอนที่ คือเนื่องจากว่าเราได้มีโอกาสรวมตัวกันหลายครั้งในรัชกาลที่9นะคะคนจงรักภักดีเนี่ย ได้ตั้งแต่แบบก่อนยุคโซเชียลอีกก็คือเราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็มีหลายๆภาคส่วนดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนจงรักภักดีนี่มีเป็นล้านนะคะ ปริมาณเท่าไหร่เนี่ยไม่ทราบแต่ว่ามีเป็นล้าน คือปริมาณเนี่ย คนจงรักภักดีเยอะแล้วอยากจะบอกว่า คนที่จงรักภักดีต่อพระมหาสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะชาวต่างชาติก็เยอะจริงๆคนกะเหรี่ยงคนไทยใหญ่เนี่ยเขา ชื่นชมสถาบันพระมหากษัตริย์ชื่นชมในหลวงของเราเยอะมากคนลาวก็มีเธอ นะจ๊ะแล้วก็ยังมีคนเขมรก็มี คือเขาชื่นชมแล้วก็เขาแบบ เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยช่วยเหลือเขาที่บอกว่าคนเขมรเพราะอะไรรู้ไหมคะตอนที่เกิดสงครามอะค่ะเขา ก็ข้ามแดนมาแล้วก็พึ่งผืนแผ่นดินเราแล้วเขายังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คนไทยใหญ่เดินขึ้นไปเนี่ยบนดอยไตแลงเนี่ยเขาจะมีพระบรมฉายาลักษณ์แล้วเขาก็ชื่นชมในแบบสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนแปลงยากค่ะเพราะว่ายังมีกลุ่มคนที่จงรักภักดีอีกเยอะ แล้วก็คนที่แบบมาอ้างว่าโอ๊ยปฏิรูปเนี่ยทำให้ดีขึ้นตามพจนานุกรมหนูจ๋า หนูเนี่ยไม่เก่งภาษาไทยหนูแยกคำไม่ได้นะจ๊ะคำเหล่านี้จะต้องรวบเป็นคำเดียวกันแล้วก็ใช้ในการเขาเรียกว่าความหมาย คือต้องใช้ทั้งความหมายทั้งแบบทั้งประโยคเลยอะค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย เราเจอเยอะมากเราสู้กันมาเยอะแล้วแหละคนล้มเจ้าเมื่อ10 ปีก่อนน่ากลัวมากนะคะขู่ฆ่าดิฉันเลยค่ะ ขู่ฆ่าขู่อะไรอย่างนี้ดิฉันสารพัดซึ่งตอนนั้นดิฉันก็บอกว่า ขู่ดิฉันได้นะคะดิฉันตายคนเดียวไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าญาติพี่น้องดิฉันเยอะมีเป็นตำบลเลยนะคะทุกคนเคยร่วมกันนะคะต่อสู้ร่วมกับรัชกาลที่1ในสงครามเก้าทัพมาแล้วค่ะดังนั้นทุกคนเป็นคนที่เก่งและมีความเหี้ยมหาญมีความเก่งในด้าน การรบหมดนะคะคือถึงปัจจุบันนี้นะคะตำบลที่ดิฉันอยู่เป็นตำบลที่รัชกาลที่1เนี่ยพระราชทานให้กับคนไทยทรงดำนะคะเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยดินที่ดิฉันเกิดมาเนี่ยเป็นดินที่ดินพระราชทานแล้วก็ คือที่ดินของคุณทวดนะคะก็เป็นที่ดินที่นาพระราชทานนะคะดังนั้นคนที่ต่อสู้ร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดมีค่ะมีมาตั้งแต่โบราณนะคะดังนั้นการปฏิรูปเนี่ย แล้วก็มีคนออกมาเรียกร้องแน่นอนก็ต้องมีการต่อต้านดิฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ต่อต้านนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ ต่อสู้ร่วมกันมาตลอดนะคะเมื่อก่อนก็จะมีเหมือนกันเนี่ยล้มล้างสถาบันเนี่ยแต่ว่าล้มกันแบบตรงๆไงคะก็เจอคดีเจออะไรไปเรียบร้อยแหละแต่ปีนี้มีการปฏิรูปสถาบันชูธงนะคะสาธารณรัฐนี่ ก็เหมือนกับเมื่อ10 ปีก่อนนะคะ10 ปีก่อนก็มีรัฐไทยใหม่นี่ชูธงรัฐไทยใหม่เลยทางภาคเหนือ แล้วก็มีเรื่องการล้มล้างมาแบบตรงๆอ่ะปีนี้ก็เป็นในเรื่องราวของการปฏิรูปนะคะ ทางฝั่งคนจงรักภักดีก็ไม่มีใครยอมหรอกค่ะก็ตอนช่วงนี้ก็คือการออกมาสู้กันในแง่ของความคิดนะคะในแง่ของสื่อโซเชียล ก็ยังเชื่อนะคะว่าสู้กันบนท้องถนนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการต่อสู้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันมันต้องมีการนองเลือดแล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อนะคะที่อังกฤษก็เคยเกิดมาแล้วนะก็มีรูปแบบแบบคนไม่เอาสถาบันหรือคน รักสถาบันก็มีมาแล้วนะคะก็ฆ่ากันตายไปเรียบร้อยแล้วมี แต่ของประเทศไทยเราเนี่ยคนที่ออกมาเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ที่ออกมาเดินถนนเนี่ยโดยมากไม่ได้แบบจงเกลียดจงชังสถาบันแต่เป็นคนที่ตามกระแสมากกว่าดังนั้นก็เลยคิดว่าการเสียเลือดเสียเนื้อไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่น่าจะเกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะคะ คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยขอให้เข้าใจว่าการออกมาเรียกร้องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จัดว่าเป็นกบฏต่อภัยและก็ความมั่นคงของชาติดังนั้นนะคะทางที่ดีที่สุดควรที่จะศึกษาประเด็นทุกอย่างให้รอบคอบก่อนที่จะออกมา เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะแบบ ถูกล่อหลอกถูกล่อลวงให้ไปกระทำการซึ่งสมัยก่อนก็มีเกิดขึ้นนะล่อลวงล่อหลอกกระทำการเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่า สูญเสียเลือดเนื้อสูญเสียชีวิตแล้วก็ ทรัพย์สินแล้วก็รวมไปถึงนะคะเขาเรียกว่าถูกหลอกใช้อ่ะแล้วก็ไม่ได้อะไรเยอะเมื่อ10 ปีก่อนก็มี ถูกล่อหลอกให้กระทำนู่นกระทำนี่ เผานู่นเผานี่ถึงเวลาจริงๆติดคุกฟรีกันก็มีไม่มีใครไปเยี่ยมไม่มีใครเหลียวแลนะ มีคนที่แบบบ้าคลั่งมากๆแล้วก็แบบออกมาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เตือนไว้ก่อนอันนี้ก็คือพูดคร่าวๆนะคะเพราะว่าก็ยังเห็นอยู่ก็ว่ายังจะมีแบบการเรียกร้องการปฏิรูปก็เลยมาพูดให้เข้าใจว่าทำไมการปฏิรูปนำไปสู่การล้มล้างสถาบันเพราะเคยเกิดขึ้นแล้วที่ฝรั่งเศสดังนั้นทุกประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์มาเลเซีย ที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ก็มีกฎหมายนะคะคุ้มครองสถาบัน เพื่อที่จะไม่ให้คนชั่วคนไม่ดีเนี่ยใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็นำไปสู่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่รู้หรอกว่า ถ้าต่อไปประเทศเราปกครองด้วยระบอบประธานาธิบดีเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีดูสิคะอเมริกายังวุ่นวายเลยยังมีการออกมาแบบโจมตีกันทั้งสองฝ่ายเราเลือกอยู่อย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินที่พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยปกครองดีกว่าค่ะยังไงดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันสนิทสนมกับ ราชวงศ์จักรีมานานแล้วนะคะ คือสนิทสนมนี่หมายความว่า ได้อยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จริงๆนะคะแล้วก็ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันก็อยู่อย่างมีความสุขดิฉันก็ขอเลือกที่จะต่อต้านการปฏิรูปดีกว่าค่ะและอยู่บนผืนแผ่นดินนี้นะคะเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวก็จะมีคลิปในเรื่องราวของการแสดงความจงรักภักดี คือทำเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นคลิป เยอะๆแล้วจะได้เข้าใจ แล้วก็ให้คนรุ่นกลางๆ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ามาดู แล้วก็จะได้แบบรู้สึกว่าเรารักสถาบันมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าดีใจนะที่เราได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ดูสิคะ คนอื่นเขายังรู้สึกว่า รักเรา แล้วก็ชื่นชมเราที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เลย ทำไมคนไทยส่วนหนึ่งอะส่วนน้อยด้วย ออกมาเรียกร้องแล้วไม่ภูมิใจ ไม่เคยคิดนะคะว่าจะให้เขามารักสถาบันพระมหากษัตริย์ เหมือนกับกลุ่มคนที่จงรักภักดีไม่เคยคิดนะคะ แต่ว่าการจาบจ้วงล่วงละเมิดเกินไปก็ไม่ควรกระทำเพราะว่ามันเป็นการหมิ่นหยามน้ำใจกันมากเกินไป เมื่อกลุ่มคนที่จงรักภักดีเขาไม่พอใจ เขาออกมาแสดงออกบ้างเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขานะคะ แล้วถ้าเกิดว่า อย่าคิดเลยค่ะ อย่าคิดเรื่องความรุนแรงเลยค่ะ อย่าคิดเลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มคนที่จงรักภักดีส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นนักสู้เขาเป็นนักรบ บางคนเนี่ยอย่างรุ่นดิฉันเนี่ยอย่างสายเลือดดิฉันก็มีคนที่เคยรบร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์มา แน่นอนค่ะว่าเขาเป็นคนใจถึง แล้วก็พร้อมตายเพื่อที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของเรานะคะ อย่าคิดเรื่องการใช้ความรุนแรงเลยค่ะ อยากแสดงออกทางความคิดแสดงออกได้ค่ะ แต่คุณต้องมีกรอบและคุณต้องมีขั้นตอนและระเบียบ ควรที่จะมีการร่างหนังสือ หรือว่าจะทำอะไรให้มันแบบถูกต้องเป็นระเบียบนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบ อาการคุยแล้วก็เจรจา ก็น่าจะก็คุยกันได้ค่ะ โต้แย้งด้วยเหตุผลคุยกันได้นะคะ เราอยู่ในสังคมที่เรียกว่ายอมรับความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายได้ แต่อย่าไปคุกคามกันเลยนะคะ ไม่ดีค่ะ ก็ ดิฉันก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่า ต่อต้านการปฎิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อต้านการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อต้านการล่อลวงนะคะ แล้วก็สนับสนุนผู้ที่จงรักภักดี ให้ช่วงนี้ออกมาทำสื่อ แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนทุกฝ่ายนะคะ เพราะว่าเราคือ ทหารของพระราชา ภาคประชาชน เราทุกคนประชาชนที่จงรักภักดี คือทหารของพระราชาเราก็ต้องออกมาปกป้องพระราชากันค่ะ แล้วก็ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ภักดีจักรีวงศ์ค่ะ